สวัสดีครับ วันนี้ครูตั้มจะมาแนะนำเรื่องของการเปลี่ยนสีให้สด จะสังเกตว่ารูปทางด้านซ้ายมือ นักเรียนคนที่หนึ่งใส่สีแดง นักเรียนคนที่สองใส่สีแดงเช่นเดียวกัน แต่สีออกมาไม่เหมือนกัน วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการเปลี่ยนสีให้สดเป็นสีแดงตรงนี้ทำอย่างไร กรณีแรกนะครับ กรณีที่นักเรียนได้สร้างไปแล้ว คือสีออกมาแล้วไม่สด ให้ทำอย่างไร คลิกขวานะครับ ที่บริเวณภายใน เข้าสมบัติ ค่าความทึบตรงนี้ครับ อยู่ที่ ห้าสิบ เราสามารถพิมพ์เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนไปทางขวา แล้วคลิกโอเคครับ เหมือนกันแล้วครับ แก้ได้เหมือนกัน ลองอีกครั้งนะครับ ขอวงกลมเหมือนเดิม สร้างบริเวณภายใน ตัวนี้คือสีเขียว เราอยากได้เขียวสด คลิกที่บริเวณภายใน คลิกขวา สมบัติ เลื่อนนะครับ โอเค สีก็จะสดแล้ว กรณีที่สอง คือกรณีที่สร้างครั้งแรกเลย อยากให้สีสดเลย ไม่ต้องแก้ไขแล้ว ให้ทำอย่างไร ให้เข้าเมนูแก้ไข ไปที่คำว่าค่าพึงใจ ไปดูในส่วนของเครื่องมือเขียนรูปร่างรายละเอียด ตรงนี้นี่เองครับ ความเข้มของสีภายใน ให้เราพิมพ์ใหม่นะครับ กรอกลงไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิกโอเคครับ มาดูกัน ลองสร้างดูนะครับ นี่คือสีเทา สีนี้นะครับ ขอเป็นสีดำ ดำจริงไหม ดำจริง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคณะคุณครูที่ใช้โปรแกรม GSP ในการเรียนการสอนเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ